ถอยรถมาอย่างไวเลย
ถูกต้องครับถูกต้องเป็นกระบะสองคันแล้วก็กระเด็นชนรถเก๋ง บาดเจ็บชายหนึ่งรายนะชายหนึ่งราย ตอนนี้สามเจ็ดแปด พูดคุยข้างในเปลี่ยน ข้างซ้ายข้างซ้ายเปลี่ยน
บอกไว้เลยลูกพี่บอกไว้ พี่มีใบขับขี่ไหม ใบขับขี่มีไหมขออนุญาตหน่อยพี่ ขออนุญาตหน่อยครับ
ผมไม่ให้ครับ
พี่ไม่ให้ ทำไมอ่ะผมจะส่งให้ร้อยเวร ขออนุญาตได้ไหม
ก็ผมไม่ให้ครับ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยืนอยู่นี่นะรออยู่ตรงนี้นะ
พี่เดี๋ยวให้ก็ได้พี่
ให้อะไร
ไปกี่
อ้าวก็ผมขอดีๆพี่ก็ไม่ให้ ก็บอกจะส่งให้ร้อยเวรเขาจะได้ตรวจเช็คไว้ รถพี่มีประกันไหม
ไม่มีครับรถผมไม่มีประกัน
ไม่มีประกันแล้วมีญาติไหมพี่โทรติดต่อตาได้ไหม
ญาติครับ
ที่ที่เนี่ยพี่อยู่กับใครพี่ติดต่อเขาได้ไหม
ผมไม่มีญาติผมตัวคนเดียวครับ
ไม่ใช่อยู่ที่นี่ไหม
ใช่ครับผมไม่มีญาติเลย
อ้าวแล้ว
แฟนแฟนผมก็เพิ่งทิ้งผม
แล้วมันจะติดต่อกันได้ยังไงอ่ะพี่ต้องไปโรงพยาบาลนะเอาพี่ถือนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอาแค่บัตร
เขาไปยังกับสร้างเขา
เออ
โอ้ย มันแรงหนีกับสร้างมัน แสดงว่าเขามี
สามร้อยที่หมายวอนสวนเป็นตำรวจมาได้สองยี่สิบห้าเป็น